น้องแนะนำตัวหน่อย อันนี้น้องตัวผู้ตัวเมียนี่เฮ้ย
เฮ้ย
มึงกลับมาหยังบ้านหลังนี้วะ ออกไปเดี๋ยวนี้คันมึงบ่อยากตายกูจวบข้อมึงคักแท้ออกไปจากบ้านพ่อกูพ่อกูบ่ต้อนรับมึงโทรซ้ำคนรอแค่แรงกูจวบได้เลย ไปตัวผู้ตัวเมียวะดมมันก่อนอืมจะกินอืมผูคักคักผูคักคักจะบักข้าวเหนียวยังอย่างนะมึงไม่ต้องมาอยู่บ้านหลังนี้กับกูเดี๋ยวนี้
อุ้ยตกใจเว้ย
ผู้ใดนี่ ลูกเต้าเราไปแล้วมาจากดาวเดือนได้นี่โอ้ยจะไปแต่ฮักแท้ไปแต่ฮักก็บักข้าวเหนียวอยู่ได้นี่ โอ้โหแห้งมาได้แล้วลูกกูเครียดได้นี่โอ้มาแต่ใส่น้อค่ะ
มันส้มแม่บักลา
อย่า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 ไปลงค่าโลมันไงกันว่ากะจีให้แล้วนี่ ออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้
เจ้าใจเย็นเจ้า
ออกไป
เจ้า
มาต้อนรับ
เจ้าเขาย่าน
มึงจะมาแย่งความหักพ่อกูได้จังได
บักน้อยๆมันย่าน
อ่า
มันขอมือหน่อยวะขอมือหน่อย
อุ้ยเมียตาสวัสดีเดี๋ยววะ
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ปล่อยให้มันรัก
เหนียวมานี่เร็วเหนียวเหนียวมานี่เร็วข้าวเหนียว
ใจแม่วนไปอะไรอีก
อีมันกัดหู มันกัดหูอีบุรพาเอาเจ้าเช็คเช็คเอาเช็ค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 มันชอบไหมนี่ มันกัดดิ่งหาง นี่เร็วจึ๊บอีสวย เอาสวย ดมมึงดู เดี๋ยวเป็นพี่น้องกันกับบักข้าวเหนียว
โอ้ยฮ้อนอีหลี
เหนียว
ลูกปลาข้าวเหนียว
เออ ลูกบักข้าวเหนียว
แต่ว่าเลี้ยง
คือบ่อ่านเนาะบัดนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อืม
บ่อ่านเด้อเดี๋ยว
ติ๊ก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 
ได้ได้เดี๋ยวเว้นตามมันก่อน
มันคือนี่งงเย้ข้าเจ้าก็ดมคักเลยวะ เอาเต็มที่เลยเจ้า <laughs> ปัญญานเจ้า
บาร์มึงต้องเปิดเล่นไหว้ไทยมึงสินั่งไทยไก่แบบนี้
เอาให้บักข้าวเหนียวเล่นดูไปไป
บักข้าวเหนียวมันบ่เล่นแม่
ข้าวเหนียวก็มาสนใจวะ
แม่ลองเอาดูล่ะอีอ้วนมาอ้วน
อ้วนมาค่อยๆเลยลูกน้องกลัว
รุนแรงไหลสาก
คือนอนนี่แหละ
เออขึ้นนอนอีหลีวะ อ่านเหรอที่ของพ่อตอบ
เหมือนหนอนเลยดุกดิกดุกดิกได้เหมือนหนอนเลย
ด่วนแปดร้อยยี่สิบ
แล้วก็จะ
เหมือนหนอนเลยอะดุกดิกดุกดิก
ธรรมดาสามร้อยเจ็ดสิบ
เหมือนหนอนเลย เดินหลบไปหลบมา
ด่วน
เฮ้ยแล้ว
โอ้มันสินอนน้ำเขาได้จังไดบาด
ตัวท่อปากเขานี่
ด่วนแปดร้อยยี่สิบ
เมียนเขาเขาก็นอนเต่งมันตัวขันเขานอนทับมันขี่แตกเฮ็ดจังไดเอาอีตัว
ธรรมดา
เออ
น้อยๆน่ะ
สามร้อยเจ็ด
เออมันก็จะเป็นตาหักคือครูอยู่
หนูจะไปนอนกับเขาได้ยังไงเบิ่งแน่ตัวเท่าขวดน้ำไหมพี่น้อง
อีสวย
ตัวเท่าขวดน้ำน้อยๆนึงคุณน่ะ โอ้โอ้มันตัวเท่าขวดน้ำเอง
สวยอย่าทำแรงนะ
คุณน่ะ เก่าพ่อม
เจ้า
โอ้สวยเอ็นดูมากเลย
เขาไปเช็คดู
เอาบักเจ้ามาสนใจวะ
มึงอีสุอีจากเก่งเก่งอีจากมันอีจากแบบบ่พอใจ
อีสานบ่พอใจบ่อ้วน
ไม่เอาสมาชิกใหม่
อีสากบ่ชอบ มึงมึงมึงมันเห็นน่ะ
อีสานบ่ชอบหรอมึง
ปลาปลาลองอุ้มมาดูบัตร
ตัวเท่าขวดน้ำเอง
ปลาลองอุ้มมาดูบัตร
มานี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดินดูให้เดินดู
เอ๊ะสูใส่งานหักความกันในสามสอง
ตัวเท่าขวดน้ำลูกดิเบิ้งเบิ้งตัวเท่าเล็บ
ยิบแม่ง
เฮ้ย
ปากเจ้าเนี่ย
คุณรู้อยู่ ไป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 หาสากดีกว่าปะไปหาสาก
อันซ่องน้อยสูก็ใส่งานมานักแผนสองสองสูดิ
สากอ่ะ
คือว่าไปหาทางอื่นเลยบ่
เออ
เอาบอกข้าเจ้า
ตู้ก่อนเนาะ
พระเจ้ายังบ่ทันได้เซาเหืออยู่ แต่ว่าสิ